ตื่นได้แล้ว
โอ้แล็กดอลทำดีอยู่เนี่ย
ตื่น คุยแล้วมันนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายนั่งก้มหน้าไปเลย
อุ้ยโอ้โหนั่งได้อย่างนี้เลยเหรอ ไม่ไม่
เสียว
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายหน่อย
นี่เออ
เออนั่งนั่ง เออ โคตรแย่เลย
อุ้ยแล้วตัวมันขึ้นลงขึ้นลงเองด้วยงึกงึกงึก
เฮ้ย เสียว
อืม อืม หอมดิ
ไอ้ดังโดน
อย่างงี้
ดังโดนสวิงอ่ะเนี่ย
จอยดังมันจะเห็นว่า โดนก้นบังอยู่ปะวะ
มึงทำเหี้ยอะไรกันนะ
ดังมึงเหี้ยมากอ่ะมึงแบบ
โอ้โอ้โอ้
ขอแบบ
โอ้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 
<laughs> ใครเลื่อนรถบอกนะเดี๋ยวกูกอด
อุ้ย
เหี้ยกูไม่ชอบซาวเลยว่ะ ดังกูกลัว
ไปอยู่ด้วยกันเนี่ยกลัวแล้ว
กูรออยู่ที่ยานเด้อ
ไม่ได้มึงเป็นพิธีกรสาวอะ โอ้ยมีตัวนี่นี่นี่อยู่นี่ตัวไอตัวหัวเครื่องปั่นหัวเครื่องปั่นไอ้โพดไทยเร็วโพดไทยเร็วเห็นไหมเห็นไหม
ไหนอะ
ไหนวะ
นี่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 
ไหนวะอ๋อเจอละ
อุ้ยมันเล็งแล้วมันเล็งแล้วมันเล็งแล้ว
อ๋อนี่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 
โอ้ยอย่า
มา
ไม้บูม
ชน
มา
ไม้บูม
อย่าชนกล้องดิ
ไป
ถือไม้บูมอยู่
เดี๋ยวกูไปแสดง
ไอ้ปิ่นระวังโดนนะปิ่นระวังโดนนะ
มามามึงมา มึงวิ่งมา ไอ้เหี้ยกูย่อง
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ไอ้ดังไอ้ดัง
กูกอดยังไม่ได้
ไม่ได้ไม่เอ้ยดังไอ้เหี้ยกูจะตายไอ้เหี้ย
ปิ่นวิ่งมา
วิ่งหนีดิ
ปิ่นวิ่งมา
ดังไอ้เหี้ย ดังกอดกอด
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูมาก่อน
ดัง กอดกูอยู่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
อยู่ไหนมาเร็วมาเร็ว
ดัง กอดกอดมากอดมากอดเร็ว
ตากล้องถ่ายตากล้องถ่ายก่อน
กอดกอดเฮ้ยหิวหิว
เต็มยัง
เต็มยัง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 ไม่เต็ม
ได้ฟู้ดคนร้องไห้กอดกันแล้วครับ
มันชนทีเดียวตายเลยนะ
โอ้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 ไม่ไม่โอ้ไม่ไม่
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ my god
อือหือกูเกือบตายเกือบตาย
ชิบ ไอ้เหี้ยกูก็เกือบตาย
เชี่ยทำไม
โดนชน
ไอ้เออ
ทำไมเสียงเป็น
เออกูกอดไอ้โพดก่อนโพดลงมาโพดลงมาก่อน
เฮ้ยทำไมเสียงมันขาดอะ
มันอยู่ข้างหลังเลยด้วย
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกอดก่อนเอาเลือดก่อนกอดก่อนกอดกูกอดกู
โอ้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 
โอ้โหนะ
โอ้นะ
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
โห
โอ้โอ้เฮ้ยอะไร
โอ้ย
ไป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 
กลับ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 
เฮ้ยมีตัวดักมีตัวดัก
อุ้ย มีอีกตัว ว้าตัวนี้นี่หว่า
ชิบหายไม่มีกดถ่ายอ่ะโอเค
อ๋อมันกลัวไฟส่องไฟแล้วมันหายเลย
อ๋อไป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 
ไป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 กลับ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 
กับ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 
โอ้โหฟุตหมดเมื่อกี้
เหนื่อย
ไอสัตว์กอดกันทั้งคลิป
กอดกอด
กอด
น่ากลัว
อุ้ยนี่ไงวันละหมื่นสามก็ได้อยู่
เฮ้ย อันนี้แหละที่ที่กูโดนชนอ่ะ
วันละหมื่นห้า โอ้โห
เออ
อู้
หงาย
อุ้ยไม่วิวไม่อันนี้หมื่นห้าแล้วได้อยู่ได้อยู่
อืม
หมื่นหกได้อยู่แหละ
ยังไม่ทันเดินไปไหนเลย
จริงไอ้เหี้ย หมื่นเจ็ด สองหมื่นไป อุ้ยเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่อยู่ที่จอดรถล้างว่ะ
เยี่ยม
โรงงานหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะ
ตรงน้ำ
ตรงนี้เราอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไร เสียงอะไร
เวทวิทอะไร
<laughs>
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอโยนโยนโยนไอโพดโพดเก็บ อยู่นี่อยู่นี่
ไหนอ่ะ
นี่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 
ไหนวะ
กอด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 
กูเยี่ยมเยี่ยมกูเยี่ยม
ไอปีนระวังหลังโอ้
โอ้ยกูโดนชน
เฮ้ยเชี่ย
ตาย
ถ่าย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 
โอ้โอ้ กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย
ไอโพดติดมุม
ใคร
โอ้นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เหี้ยใครตาย
มึงกอดกันก่อนได้นะ
โอ้ กูติดกับมันนะ
มามาไปหาไปหาที่
โว้วโว้
แล้วไมบูมไปไหนแล้ววะ
กอดป่ะ ไม่กอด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 
นี่นี่นี่ไปขึ้นยานก่อนขึ้นยานก่อนขึ้นไปบนยานก่อน
ยานไหน อ๋ออ๋อยานยาน
เนี่ยยานอยู่หลังพวกมึงเนี่ย ขึ้นยานก่อน
มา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 
กอดกันก่อนกอดกันก่อน
ดังตายเหรอ
ตาย
ตัวมึงตายตรงไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะตรงนั้นแหละนะไม
อุ้ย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 
มีไมปะ
ไม่มีแต
ไม่มีไมว่ะ
่
มีแต่ไฟฉายว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกผีหลังมึง
ไฟฉายอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ย
นั่นแหละมันมีตัวด้านหน้านี่แหละตรงนี้แหละมันมีผีเว้ย
เหี้ยน่ากลัวสัส
รูเนี้ยเหรอ
ตรงนี้เลยอ่ะมันอยู่
ไม่เออ
ว้าว
ตรงนี้เลยอ่ะ
มันมัน
มึงมันอยู่ตรงเนี้ย
มันมันกระพริบว่ามันเป็นผีกระพริบขึ้นมา
เฮ้ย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 
อุ้ย
เนี่ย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 ว้าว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 
เฮ้ย เหี้ย
ว้าวว้าว
ว้าวไอ้พอโดนอะไรไอ้พอถอยไว้
กู กูกูจะ
Oh my
พอถอยไว้
ดียังไง
god holy
กูจะดียังไง
holy shit motherfucker
เดินถอยหลังได้ไหมถอยหลัง
เดินอยู่เดิน อยู่
Oh my god
โอ้เลือดเลือดเลือดเหลืออะไร
ไม่เห็นอะ กูตายเหรอ
กูตายเหรอ
อ้าว ไอ้โพตายยังอ่ะยังยังนอนอยู่เลยอ้าวตายอ้าวตายหมด
กูตายตายกันหมดเลย ไอ้เชี่ยแม่งดูดวิญญาณ
เชี่ย
เชี่ย last boss
โอ้โห
โอ้โหก็เฟลเลยอะดีถ้างั้นน่ะ โอ้แล้วของหายหมดเลย
โอ้โห last boss โดนดูด
จบกันฟุตเทจสุดตึง
อุตส่าห์ถ่ายตัวดูดได้ จะหนียังไงวะน่ะ
เออ กูว่าต้อง ซื้อพวกของอะไรไปปาบ้างเนาะ
เฮ้ยเสียงอะไร
หยุดเดินก่อนดิ
ไม่เสียงมันดังเอ้ยหยาบ
ไม่รู้แล้ว
เฮ้ยอยู่ขวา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 
ไหนวะ
นะ
อ๋อขวาอยู่นี่นี่หว่า
นี่ไง
อ๋อ
ตัวอะไรอ่ะ
เชี่ย
ว้า
เฮ้ย
เว้ย
โอ้โอ้โอ้มันลากเหรอมันลากเหรอ
โอ้ shit โอ้ shit โอ้
ว้าวว้าว
เอาไม่ได้ลาก
โอ้เชี่ย ไอ้ดังกูตาย
ตายเลยเหรอ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูก็ตาย
จิบหายไอ้เหี้ย
วิ่ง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 ทันทันทันวิ่งอีกวิ่งอีก
วิ่งวิ่งเอวิ่ง หยุดอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดตามอยู่มันตามอยู่
ว้าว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  โอ้ยกูติดกูติดอะไรอะ
เฮ้ยไอ้เชี่ย
ไม่รู้
มันมีตัวสัตว์ประหลาดมีสัตว์ประหลาดมีสัตว์ประหลาด
ไอไอตัวนั้นไงไอตัวที่มันจะแดกหัวมึงอะ
โอ้ยกู
ตัวดูด
กูติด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 
ไปไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ไอโพดไปเอาไปเอาใบกอดก่อนได้ไหมไปเอาใบกอดก่อนได้ไหม
ไอ้เหี้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนน่ากลัว
ดูดูหน้าดูดูอยู่ วิ่งตรงไปเราเราเราตรงไปเราไม่ได้อ้อม ดูดูข้างอยู่ดูข้างอยู่ไปเลยไปเลยไปเลยไม่มีไม่มีไม่มี
โล่งโล่งโล่ง
ไปเอาใบกอดคืนก่อนไฟฉายสักอันก็ยังดี ใบกอดอยู่อยู่อยู่อีกฝั่งหันหลังหันหลัง
เจอแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคครบแล้ว
โล่ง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 
ไม่ต้องเสี่ยงแล้วเพราะว่า เดี๋ยวตายห่า ฟุตเหลือเยอะป่ะน่ะ
ห้าสิบ
โอ้นี่นี่ตัวเนี้ยยาตัวนี้ยาตัวนี้ยา
ไปเลยวิ่ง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 เลย
ตัวนี้มัน
ตัวนี้โหดตัวนี้โหด
อันนี้เออ
โอ้โหแล้วเปิดตัวอย่างสดใสไอสัตว์
<chuckles> ตายกันยังไวเลยเนี่ย
เจอปุ๊บขวาขวาขวา ออกมาปุ๊บชิบหาย เฮ้ยทำไมนิ่งจังแหว
Picture with big eye เรียบร้อย
แล้วคือมันซ้ำศพด้วยไงล้มอยู่อะมันซ้ำอะ
เออ <chuckles> ไอ้ปิ่นตายเหรอใช่
โดด
<chuckles> Look dead what the fuck <chuckles>
โอ้โห โอ้โห เชี่ย
โอ้โอ้โอ้
หน้าขมำ
อันนี้ ตัวอะไรที่โดนดึงอ่ะ
นี่ไง ไอตัว
คือจอที่กูเห็นข้างหน้ากูไม่เห็นอะไรเลย
ขอสัก
น่าจะวิวน้อยเพราะว่าถ่ายน้อยปะ
อืมไม่เป็นไรแล้วเหี้ยมีอีกวัน
พอๆกับรอบที่แล้วเลยแปดร้อย
เก้าร้อยอยู่แหละมั้ง
ไม่
เอ้ยลงทางนี้แล้วเปล่า
เยอะจัด
มีทางลงเหรอ
ไหน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหนวะ
ตรงกูเนี่ย
ไหนอะ
ตรงกู
อ๋อไปไกลจัง
ไม่เห็นกูยัง
อะไรน่ะ
<chuckles> อย่าเพิ่งโลกดิ ฟิว
เอ้า
เป็นคนเฮ้ยโอ้โห
โอ้เจอเลย เอ้ยกูเก๊กรอก่อนสัมภาษณ์ก่อน
มามา
รู้สึกยังไงครับ เก๊กรอ
ตอนนี้
นี่นะคะตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องแมงวันอีกรอบ
อุ้ยน้องแมงวันตัวเดิมเลย
อุ้ย อ้าอ้า
เอาแล
โอ้ย้โอ้ย
วมันเอาแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่งเซลฟี่โพสเซลฟี่คอนเทนต์
ตากล้องตากล้องอุ้ย
โอ
ว้าว
้
เหี้ย
ว้าว
เอ้ยถอยไปที่ใครติดอะไร
อุ้ยช่วยกูด้วย
ไอ้ปิน ไอ้โพสกอดกูหน่อยโพสมากอดกูกัน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วดัง กูตาย
กอดกอดตายเลยเหรอ
กูตายเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายศพอีปินกันนะโพส
มึงรีบกด เออระวังระวังระวัง
อันนี้กูยังกอดมึงอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้กอดแล้ว
เดินออกมาแล้ว มึงระวัง
อ๋อถ้าตามันหุบอะมันจะวิ่ง แต่
อันนี้คือตา
ระวังระวัง
ถ้ากูไม่
หุบอยู่เหรอ
ระวังระวัง
จ้องมัน ยังยัง
เฮ้อตาเบิกอยู่
นี่นี่นี่ออมออมมาถ่ายศพ อ้าทำไมทำไมอย่าอย่า ให้กูลุกก่อนให้กูลุกก่อนมาดิมา
ชิบหาย
ถอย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 
ดิมาดิ
วู้
ถอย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 
ที่ปิดมีอะไรบ้างอะมีไฟฉายอย่างเดียวเหรอ
โอ้กู จะจะโอ๊ย
เดินลงไปข้างล่างเดินลงไปข้างล่าง
อืมกูกูล้ม
ตายเหรอ
เดินลงเดินลงเดินลง
กูล้มกูล้มกูล้ม
ยังยังยังเดินลงเดิน
ไอ้โพดโพดลงลงมาลงรูเนี่ยโดดลงนี้โดดลง
เดินลงเดินลงเดินลง
วู้
ไอ้โพดกอดหน่อยผมอยากให้คุณกอดทางนี้ไม่อย่าออกไป
กูโดนไล่อะค้างเกมค้าง
มาเร็ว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 ออมออมขึ้นออมขึ้นจูขึ้นจู
อย่า อย่าให้
เหนื่อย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 
ขึ้น
โอ้ยทำไม frame rate มันเหลือสิบ
ดัง
เหลือสี่เหลือสิบเหลือสี่
อุ้ยมันมีอีกตัวมันมีสองตัวเอือ
อื้อหือ ตายเหรอ
ไอ้โพดกลับบ้านโพดกลับบ้าน
กลับบ้านด่วน
มีมีแค่ไฟฉายไม่ไม่ไปก็ได้กลับบ้าน ขึ้นยานมันตามอยู่มันตามอยู่
ชิบหาย
มันตามอยู่วิ่งวิ่งวิ่ง
เออ
เหนื่อย
ปิดประตู เฮ้ยประตูไม่ปิดอ่ะ
What?
ว่าทำไมประตูไม่ปิดอ่ะปิดมาดิ
ฮะ
ฮะ
ชิบหายละ
Close the door เอ้าก็ปิดแล้วเนี่ย เอ้าทำไมประตูไม่ปิดอ่ะ
โอ้ว่าเกมมีปัญหา
โอ้โอ้
ประตูพังเหรอ
ค้างค้าง โอ้
เอ้าทำไมประตูไม่ปิดอ่ะ
ชิบหายละ
ประตูหายไปไหนอ่ะ The hell
What the แอด
เอาดันขึ้นดิดันขึ้นดิ ลองออกแล้วเดินเนี่ยได้แล้วนะเลยมันขึ้นว่า ready to return แล้วลองกดดิไปกดปุ่มนู้นเลยไม่เอา
อ่ะ
ไปกดปุ่มดิลองกดปุ่มเลยอะ
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกเมื่อกี้มันขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองเนี่ย
อ่ะ What the fuck
ประตูพังหรือว่าบั๊กหรือเหี้ยอะไรวะ
มันบั๊กเพราะไอ้เชี่ยนั่นมันมาเหยียบขึ้นหรือเปล่า
พาโคตรเหี้ย
นี่ไงเจอเลยเห็นไหมตามันหุบแล้วมันวิ่งอะ
ว้าย
ถ้ารูรูตามันเล็กก็มันจะวิ่งไล่เลย
โว้ว
โอ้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 
หันไปแล้วเจอเลยอ่ะมึงวิ่งเร็วชิบหาย
หนีโดนกระชาก
หกร้อยแล้วเย่ แล้วแล้วแบบว่าแม่งเสิร์ฟมีอีกตัวเหี้ยกูงงเลยสัส
แล้วพอเดินคือกล้องแม่ง สั่นลงทำไมไม่รู้นะ
Found footage จัดๆไอ้เหี้ย
เออ
ว้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าย
ไอ้เหี้ย
เออ
โคตรแนบแน่น
ล้มอ่ะตีล้มอ่ะสไลด์ลงอ่ะ อื้ออื้อ เออโดนจิ้ม
เฮียวิวเยอะสัตว์หนึ่งจุดสี่
มันมีคนสงสัยด้วยครู ตื่นเต้นสนุกอยู่หรือเปล่าไอ้สัส
เฮ้ยมีมีหัวกะโหลก นี่หัวกะโหลกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แฮ่
อุ้ยเฮ้ย
อ้าวไอ้สัตว์เฮ้ยอะไรอะไร
น่ากลัว
สัตว์โลกกันหมดแล้วแต่ละคน
สั่น สั่นกล้องให้มันได้คอนเทนต์อะ ขนาดไหน
หมดแล้วเนี่ยอันนี้มันขึ้นแล้ว
โอ้ยไอ้
เฮ้ยเสียงเด็ก
เขาวงกตอีกแล้วอ่ะ
เหมือนเดิมปะเฮ้ยเหมือนเดิมของคนเดิมอุ้ยอุ้ยตัวใหม่ตัวใหม่อุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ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 ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
อะไร
เฮ้ย
กูโดนช่วยด้วยช่วยด้วย
ไหนอ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่กูเจออันนี้ ไม่ไม่ไม่กูเจออันนี้
กำลังวิ่งกลับ ฮัลโหลถอยถอยถอย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
ตันตันตัน
โอ๊ย อุดตัน ไอ้ดังอุดตัน
กูเตะตาย
โว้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 
กูตายอุ้ยอุ้ย
อาจจะปะเจ๋ปะเจ๋
ไอ้ปินปินหนีเร็วไอ้โพดไอ้โพด ลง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 ก่อน
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยตัวอะไรเนี่ย
มีสองตัวเลยเหี้ย
กอดมากอด
โอ้มีตัวใหม่
โอ๊ย ไอ้เหี้ยมันอุ้มกูโอ้ยกระแทก
ไอ้โพด record อยู่โพด
โอ้โห
record อยู่โพดหนีโพดหนีตาเนียวมาโพดตาเนียวมา
ตายไหมนะตายไหมนะ
ไอ้หอยมาไอ้หอยโอ้ย โพดกลับบ้านเลยโพดกลับบ้าน
กูจะโดนใบพัด กูจะโดน
โอ้ยมึงโดนยกตายยังอ่ะ
เออกูตาย
ตายหมดเนี่ย ไม่แล้วกูเจออีกตัวหนึ่งด้วยนะ คนละตัวกันด้วยอ่ะ
กูเห็นแล้วไอ้ตัวที่มันเหมือนใส่ ฮูดปะ
เออ เฮีย
ไอ้เหี้ยตายกันหมด
โอ
เราได้ฟุตปะ
้ยไม่ได้
เราจะได้ฟุต
ถ้าตายไม่ได้ฟูด
โอ้ยเสียดายอะ เสียดายอะ